ยายตุ่มเอ้ย นางสามโคก อีอ้วน คำปรามาสเหล่านี้จะสิ้นสุดลงนับจากวันนี้ จะเลิกอ้วนได้อย่างไร บังคับตัวเองไม่ให้กิน กินยาที่มีผลต่อจิตประสาท หรือให้คนขึงพืชเราให้กินไม่ได้ มันเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพเลยครับ การกล่อมเกลาจิตใต้สำนึกสามารถช่วยเราได้ ช่วยให้เรากินน้อยลง อยากออกกำลังกายมากๆ ได้ทำนี่นู่นนั่น อย่างที่คนหุ่นดีแข็งแรงเขาทำกัน มานะ